แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยม้าตอนสวย
แก้วหน้า ก่อนชมคลิปฝากน้องๆกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยลักษณะ
ข้าอะก็จะหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว หน้าเหมือนม้าแต่ตัวเป็นคน
แก้วหน้าม้าตอนสวยลักษณะ
เมื่อถอดหน้าม้าออกข้าก็จะสวยสดงดงาม รูปร่างอรชรเหมือนนางในวรรณคดี
แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยนิสัย
ข้าน่ะไม่มีความเป็นกุลสตรี แต่กระโดกกระเดกเป็นม้าดีดกระโหลก
แก้วหน้าม้าตอนสวยนิสัย
เมื่ออยู่ในร่างสวยข้าก็กลายเป็นกุลสตรีที่มีกิริยามารยาทงดงาม อ่อนน้อมเรียบร้อยถ่อมตน และยังพูดจาไพเราะเสนาะหูด้วยนะ
แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยต้นกำเนิด
จะว่าไปนะ ชาติที่แล้วอ่ะข้าเกิดเป็นนางฟ้า แต่ถูกเทวดาสาปให้เกิดมาเป็นสาวชาวบ้าน รูปร่างหน้าตาอัปรักษ์อาศัยอยู่ที่เมืองมิถิรา
แก้วหน้าม้าตอนสวยต้นกำเนิด
ตอนไปหาเขาพระสุเมนข้าก็ได้พบกับท่านตาฤาษีจึงรีบเข้าไปกราบไหว้และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ท่านตาฤาษีมีใจเมตตา จึงช่วยถอดหน้าม้าออกให้ และข้าก็ได้กลายเป็นสาวงามในที่สุด
แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยที่มาของชื่อ
ทำไมถึงชื่อว่าแก้วน่ะเหรอ ก็เพราะว่าแม่ของข้าน่ะฝันเห็นเทวดา เอาลูกแก้ววิเศษมาให้ แต่ชาวบ้านน่ะไม่เรียกข้าว่าแก้วหรอกนะ เรียกข้าว่าแก้วหน้าม้า
แก้วหน้าม้าตอนสวยที่มาของชื่อ
เมื่ออยู่ในร่างสวย ท่านตาฤาษีก็เปลี่ยนชื่อให้เราเป็นมณีรัตนา
แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยความรัก
ค่ะ เก็บว่าวจุฬาของพระปิ่นทองได้ แต่จะคืนให้ก็ต่อเมื่อพระปิ่นทองรับข้าไปเป็นพระมเหสี เมื่อเขาวังไปไม่นาน เสด็จพ่อและพระปิ่นทองก็หาทางกำจัดข้า โดยให้ข้าไปยกเขาพระสุเมนภายใน7 วัน ถ้าทำไม่ได้ข้าก็จะโดนประหาร แต่ถ้าทำได้ข้าก็จะได้แต่งงานกับพระปิ่นทอง
แก้วหน้าม้าตอนสวยความรัก
เมื่อข้าถอดหน้าม้าออก พระปิ่นทองได้ผ่านมาเห็น จึงตกหลุมรักข้า และได้เกี้ยวพาราณสีจนได้ข้าเป็นภรรยา ต่อมาข้าก็ตั้งท้องลูกของพระปิ่นทอง ลูกของข้ากับพระปิ่นทองชื่อพระปิ่นแก้ว
แก้วหน้าม้าตอนไม่สวยคนรอบตัว
ถึงแม้ว่าข้าจะมีนิสัยกระโดกกระเดก แต่ข้าเป็นที่รักของทุกคน ยกเว้นพระปิ่นทองกับท้าวภูวดลผู้เป็นบิดาของพระปิ่นทอง
แก้วหน้าม้าตอนสวยคนรอบตัว
ตอนข้าหน้าตาอัปลักษณ์ คนที่ข้ารักก็ไม่รักข้า คนเราชอบมองกันแต่ที่ภายนอก แต่จิตใจต่างหากที่สำคัญกว่า